เอาจริงๆแล้วมันคือขับไปถ้าเราไม่ได้ขับกระโชกข้างอ่ะมันไม่หล่นด้วยนะเดี๋ยวเปิดฟงเปิดไฟด้วยเราถ้ามันเปิดไฟตรงนี้แสบตาไหมไอช่วงนี้มุกแบบว่าเปิดมาปุ๊บแล้วกูฟอร์มแบบว่าคุณจะใส่ไม้นี่บ่อยนะแต่ต้องเปลี่ยนมั่งแล้วนะเข้าเรื่องอะไรดีกว่าไม่พูดร่ำทำเพลงนะครับผมนะคันนี้ปรับลดราคานั่นเองนะสำหรับ Isuzu D-Max ตัว V-Cross ครับผมนี้เป็นตัวขับสี่ด้วยไมล์แค่ หกหมื่น โลตอนแรกตั้งอยู่เท่าไหร่เจ็ดสามเก้านะครับผมแต่ปรับราคาตามกลไกการตลาดนั่นเองตอนนี้เหลือแค่เพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมนะเจ้าของมือเดียวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำสีเดิมๆบางๆเริ่มตั้งแต่ตะเข็บกันก่อนเลยนะช่องฟงช่องไฟนะไล่มาได้เลยครับผมนะสวยๆเลยนะไฟหน้าดุดันเป็นหลอดโปรเจคเตอร์เรียบร้อยครับผมนะไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบจังหน้าใหญ่ๆส่วนแม็กครับผมนะแม็กเดิมๆเขาของ Isuzu ครับผมเป็นสี grey เหมือนกันนะผมแล้วก็ยางปีใหม่ยางปียี่สิบสามของมิชลินมาในซีรีส์สองหกห้า หกสิบ ขอบสิบแปดนะจะทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีไปได้หมดนะสำหรับรถคันนี้เป็นตัว V-Cross นั่นเองนะครับผมนะไฟเลี้ยวหูกระจกก็มีมาให้แล้วนะครับประตูคู่หน้าเป็น keyless นะแล้วรถยกสูงต้องมีบันไดทุกคันนะครับผมย้ำว่าต้องมีทุกคันนะครับนะกันศาสตร์นี่ก็คือตรงรุ่นเลย All New Ford D-Max นั่นเองนะจ๊ะอันนี้เป็นตัวสี่คูณสี่ตัวขับสี่นะครับผมตัว diff lock นะมาด้านหลังก็จะมีกันชนหลังมีกล้องมองหลังครับผมนะแล้วก็ไม่เคยขนของหนักดูร่อง liner ได้เลยครับผมนะไม่เคยขนของหนักจริงๆนะครับผมก็ใช้งานปกติทั่วไปนะรถใช้งานในบ้านนะครับเออนะสวยๆเลยคันนี้นะย้ำนะว่าจากเจ็ดสามเก้าเหลือเพียงหกเก้าเก้าเท่านั้นแต่ถ้าใครฟิตฟิตสกิดมาซื้อสดฟรี VAT ให้นะครับผมพังข้างนอกประมาณนี้นะไปดูภายในกันต่อดีกว่าอ่ามาต่อในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับนะโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบดีและสตาร์ทไปก่อนขึ้นมาถึงปุ๊บก็กลิ่นดีมากนะผมนะคันนี้ผมไม่แค่หกหมื่นเองโลเองอะนะไม่หกหมื่นโลครับผมนะแล้วคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับผมเป็นมี cruise control นะอยู่ฝั่งขวามือเนาะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายปกตินะ ไม่หกหมื่นเองใช้น้อยมากเลยว่ะไม่น่าทำไมสภาพกลิ่นมันดีจริงๆนะช่องเก็บของเก็บของนี่ก็เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยส่วนตัวผมชอบตรงนี้มากเลยนะเวลาใครที่ใช้โทรศัพท์แบบเปิด navigator จริงๆอ่ะมันวางอย่างนี้ได้เลยเว้ยจริงๆเอาจริงๆแล้วมันคือขับไปถ้าเราไม่ได้ขับกระโชกข้างอ่ะมันไม่หล่นด้วยนะเพราะว่าส่วนตัวที่บ้านบ้านแฟนผมใช้อยู่นะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้ที่ชอบส่วนตัวนี้ส่วนตัวนะส่วนจอเป็นจอเดิมของเขาครับผมนะเป็น touch screen ได้นะครับผมนะมี navigator รองรับเป็นโหมดภาษาไทยเรียบร้อยครับลูกค้านะตัดลงมาจะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแยกโซนกันเลยนะแล้วตัดลงมาก็เป็น power outlet นะครับผมนะรวมไปถึง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมและจากคันนี้เป็นขับสี่ใช่ไหมไอตัวปรับเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะเป็นตัว โฟร์ High โฟร์ Low นะครับผมนะเป็นเกียร์สมัยใหม่เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับผมก็แล้วขับขับอยู่เนี่ยสามารถปรับได้เลยไม่เหมือนตัวสมัยเก่าที่เป็นสองเกียร์นึกออกไหมต้องหยุดกดรถก่อนค่อยปรับถูกไหมเออนะโอเคมาในสองเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์หก speed ครับผมนะกล้องมองหลังก็ชัดเจนนะสำหรับใครที่ขับรถแล้วยังไม่แข็งนะเออนี่มีกล้องมองหลังให้นะครับแล้วก็มีโหมดเอ่อลงทางลาดชันก็อยู่ตรงนี้นะเผื่อใครจะใช้งานนะครับที่วางแก้วน้ำสองใบช่องเก็บของนะส่วนเบาะหนังคู่หน้าบอกเลยว่าใหม่กริบนะครับผมนะมีรูตัดระบายความร้อนด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งเบาะเขาเนี่ยใหม่ๆและรองรับสรีระไอ้ผู้คนตัวอ้วนๆตัวใหญ่นั่งสบายแน่นอนไม่โยนแน่นอนนะครับผมฝั่งนี้จะเป็น manual นะแต่ฝั่งคนขับจะเป็นไฟฟ้าต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนอำนวยความสะดวกเขานิดนึงเขาขับรถมันก็ปวดหลังพ่ออยู่แล้วใช่ไหมเออนะข้างหน้าก็เป็นแอร์แบ็กตัดลงมาเป็น black กอครับผมนะแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยแยกโซนเรียบร้อยครับข้างบนข้างล่างนะแล้วตำแหน่งที่วางแก้วน้ำเขาโอเคมากเลยอยู่หน้าแอร์นะต่อมาครับทางข้างบนนะที่บังตาเนี่ยเมียชอบแน่นอนเปิดมาปุ๊บมีไฟสองหน้าแต่งหน้าได้นึกออกไหมไอ้พวกผู้หญิงอ่ะไม่มีไฟมันด่าบางทีก็ถือโทรศัพท์แยงตากูอีกอ่ะใช่ไหมอ่ะเข้าใจไหมเพราะบ้านมันโดนทุกคนแหละเดี๋ยวเปิดฟงเปิดไฟด้วยเราถ้ามันเปิดไฟตรงนี้แสบตาไหมอ่ะประมาณนี้บ่นพอแล้วนะข้างหน้าสภาพโดยรวมกิฟใหม่นะโอเคไปต่อเบาะหลังไป ในส่วนของเบาะหลังนะครับนะขึ้นมาขนาดของนั่งก่อนผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักเจ็ดสิบนะถามว่านั่งสบายไหมโอ้โหเหลือเป็นโยชน์นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom เหลือเลยครับผมนะเกิดเวลาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ยมีที่พยุงได้ด้วยนะตอบโจทย์เลยละแจ๋วเลยล่ะนะแล้วข้างหลังมันต้องกลัวร้อนครับลูกค้าแอร์แยกซ้ายขวาปรับแรงลมได้ปกติและมีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งรูนะครับผมสำหรับใครที่ติดโทรศัพท์แล้วนั่งเบาะหลังแล้วก็มีที่ห้อยน้ำปลาเชงนะครับผมนะรับน้ำหนักได้สี่กิโลนะครับผมตรงนี้นะถึงข้างแล้วก็มีที่พักแขนองศาเป็นไงเช็คแป๊บโอเคนะครับนั่งไหลไม่ตกไหลไม่ยกนั่งสบายที่สำคัญที่เบาะโคตรฟูเลยว่ะนิ่มมากเลยนะแล้วที่วางแก้วางแก้วสองใบไม่ติดด้วยนะคนระยะห่างพอสมควรและข้างหลังมีคาร์ซีทหรือ ISOFIX ใครมีลูกเด็กเล็กแดงก็ติดตั้งคาร์ซีทไปได้ครับผมและดูเบาะหลังแม่งใหม่จริงดูดิโครงตะเข็บแม่งใหม่จริงคันนี้ไม่หกหมื่นนะค่าตัวอยู่แค่หกเก้าเก้าเท่านั้นเองนะไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่ามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับนะลูกค้าอันดับแรกเลยฝาครอบเครื่องนี้เป็น Isuzu เครื่อง ดี ดี ไอ เรียบร้อยครับผมนะสวยๆเลยนะครับอ่าเครื่อง สามพัน นะครับผมแต้มเดิม mark เดิมจากศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบผมน็อตไม่เคยขยับนะคันนี้กับ Isuzu D-Max V-Cross ปียี่สิบเอ็ดไมล์หกหมื่นเท่านั้นเองใครสนใจเข้ามาดูคันจริงได้นะพี่นะที่ดรีมคาร์นะปรับรถมาเยอะมากเลยจากเจ็ดสามเก้าเหลือเพียงหกเก้าเก้าเท่านั้นเองใครเคยมีประวัติอยู่แล้วเครดิตดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ยังได้บัตรประชาชนใบเดียวนั่งรอผลแค่ชั่วโมงเดียวขับรถกลับได้เลยไม่ต้องรอข้ามวันนะครับผมนะยังไงก็เข้ามาดูคันจริงได้เลยนะที่ดรีมคาร์